เอ้า ว่าเป็นผู้ไกลว่าแม่นตอนนี้ครับสวัสดีครับไอ้โน่คนโกครับผม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเด้อ้
เอ ยเป็นไหนแล้วนี่
อันนี้มือสิมันนี่มายามพี่ยามน้องตัว
ครับผมจะกินมื้อนี้ไอ้เป็นไหนมาไหนนี่
นี่ครับในลาบเป็ดลาบเป็ดสู้พี่สู้น้องกินมาเลยครับสวัสดีครับพี่โจ
อ้าวสวัสดีครับพี่
ครับวันนี้พี่โจว่า เมนูลาบเป็ดช่วงนี้ช่วงพักโควิดก็ต้องมา เปิดร้านเพื่อประคองชีวิตครับเพื่อดูแลเพื่อแล้วก็
ได้ครับ หารายได้เสริม
หารายได้เสริม
ครับ
ตลาดชื่อตลาดอะไรเนาะ
เป็นตลาดชื่อเดิมเขาชื่อ VK ครับอยู่โรงเรียนไทยรัฐ
อ๋อครับ
โรงเรียนไทยรัฐวัชรพลซอย 4
อ๋อ
ครับผม
แล้วเปิดนานหรือยังครับพี่โจเนี่ย
ตอนนี้เปิดได้ประมาณ4 เดือนแล้วครับ
ตลาดนี้เป็นตลาดเปิดใหม่ใช่ไหม
ตลาดวินเทจ
ตลาดวินเทจใช่ไหมครับ
เป็นตลาดวินเทจ
ก็เป็นพระวัชรพลซอย 4นะครับว่างๆท่านที่ใดก็ดูตามเพจตาม YouTube ที่ลงไปของหล่วยหล่าย Channel นี่ก็แวะมาทักทายพี่โจอยู่ทุกวันใช่ไหมครับ
อยู่ทุกวันครับ
อ๋อแล้วหน้าบรรยากาศดีครับโล่งโล่งร่มรื่นดีแล้วก็โล่งนะครับสะดวกสบายในการแวะมาช็อปมาใช้กันนะครับตลาดตรงวัชรพลซอย 4ครับ เดี๋ยวเมนูจะทำนี่จะทำผมตัวผมเองนะครับมนูก็จะทำลาบเป็ดให้พี่น้องได้กินนะครับว่างๆใครอยู่แถวนี้มันจะเป็นอัดโลโซจะแวะมาหากันบ้างนะครับประมาณนะครับอันนี้เขาจะเอาลวกเอามันใส่นะครับ
อ๋อ
ตับเครื่องในเนี่ยเขาก็ซอยใส่นะครับเดี๋ยวนี้เขาจะลองเอาเนื้อ
อันนี้หนังมาเนี่ย
แมน
หนังสีล้วน
มันนี่ดีว่าหนังมันจวดๆเลย
หนังอันนี้สีล้วนไว้สูตรทางร้อยเอ็ดทางอุบลนะครับเนาะ
ล้วน กับเครื่องใน
ผสมกันละมือนี่
<laughs> โอ้
นี่แยกแล้วครับเนี่ยนี่มีเนื้อเป็ดนะครับแยกไว้ซอยไว้เฮ็ดใส่ลาบนะครับแล้วก็มี ซี่โครงเป็ดนะพวกขาเป็ดข้อเป็ดมือนะครับมันก็จะไปเฮ็ดต้มสมเนาะเนื้อออกแล้วคือเด็ดตรงนี้นะครับแล้วก็
อันนี้เอาเนื้อออกแล้วเอาเนื้อออกแล้วเห็นไหมครับ โอ้
นี่ครับหนังเป็ดครับเครื่องในเป็ดครับจะมีพวกตับแล้วก็ลวกสุกก้อนเนาะแล้วก็มี
เดี๋ยวจะไปล้วน
ขืนมันก็สิล้วนล้วนแล้วก็สิเฮ็ดนี่ครับ อาจสิเฮ็ดอ้ำเลือดอ้ำเป็ดก็ได้ครับนี่ครับ
เอาใส่หมอจะบาดนะ
ไปเสียบอสนะครับเนี่ยมาเถอะ
โอ้หมอขวด
หมอกระเดือดแล้ว
ได้ดีเลย นี่ก็คือ
ล้วนหนัง
เราใช้หนังเป็ดกับเครื่องในนะฮะพวกอันนี้ครับมา ลวนเขาเรียกลวนเพื่อจะเอาไปปรุงใส่ลาบเป็ดอีกทีนะครับวันนี้ลวนนะให้มัน จริงนะมัน ไม่ต้องใช้น้ำมัน
รวนนี่ใช้น้ำมัน
ไม่ต้องใช้ครับเพราะว่ามันเป็ดนี่มันอยู่แล้วฮะ
อ๋อ
เป็ดนี่มันเป็นเป็ดที่หนังมันมันมากน้ำมันมันออกเองโดยนี่ครับ
โอ้อันนี้น้ำมันมันออกเองใช่ป่ะ อ๋อ
จะอร่อยมากครับถ้าสูตรนี้นะครับสูตรร้อยเอ็ดสูตรอุบลนะครับนี่ก็จะมีเครื่องในใส่นะครับเราทำตามขั้นตอนนะครับคอยดูนะครับว่า
อันนี้ตับแล้วตับเราลวกแล้วใช่ไหมครับ
มีตับ
ครับผม อันนี้ หนังวิธีการยังไง
ล้วนเป็ดให้มันสุกโดยการที่เอาน้ำต้มที่เขาต้มเป็ดนะครับต้มใส่หนังใส่เครื่องในเราใส่โครงกระดูกแล้วมันสิมีความมัน
ครับผม
มันจะมีความมันของอะไรของเป็ดอยู่นะครับแล้วก็
เราไม่ได้รวนเหมือนเขาขายใช่ไหมพี่
ไม่ครับแล้วก็ใช้หลายๆน้ำเอาครับเพื่อความสุกเราดูว่ามันสุกแล้วก็โอเคนะอันนี้รสชาติมันจะไม่หนีไปไหนนะครับมันจะอยู่ใน หม้อนี้กับอยู่ในตัวนี้นะครับความมันของ กลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นสาบของเป็ดมันจะอยู่ตรงนี้ครับแต่เราใช้ปรุงเราใช้ วัตถุดิบที่เป็นสมุนไพรเยอะๆนะครับมันก็จะดับกลิ่นคาวของสาบเป็ดก็ได้นะครับตอนนี้ก็พยายามจะใช้น้ำร้อนๆนี่ครับลวกเนื้อเป็ดตรงนี้ที่เรา
อันนี้ไอ้น้ำต้มเป็ดมาใส่แล้วก็จะมีรสชาติเข้าไปในเนื้อเป็ดด้วยอ๋อ
ใช่ ใช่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 ครับใช่ครับ
เอาข้าวเนาะ
แล้วก็ทำไปเรื่อยนะครับ
จากน้ำนี่ไอ้ใส่
จนเราจริงๆครับประมาณ
มาจากน้ำ
3-4 น้ำนะครับก็สิประมาณสัก 3-4 น้ำนะครับแต่ว่า
จนสุกเนาะ
เอาให้รู้สึกว่าเป็ดมันสุกเนื้อเป็ดมันไม่สุกไม่แข็งกระด้างมากครับเขาเรียกว่าครับผมตอนนี้ฮอดวิธีการปรุงนะครับถึงวิธีการปรุงนะครับสูตรเป็ดของ ร้อยเอ็ดเมืองร้อยเอ็ดเมืองอุบลนะครับที่นี่มาดูวัตถุดิบก่อนนะครับ มีนะครับต้นผักชี ใบมะกรูดต้นหอมนะครับนี่คือผักที่หลักแล้วก็มีเนื้อเป็ดนะครับแล้วก็มีหนังเป็ดที่เราลวนกันไปแล้วนะครับหนังเป็ดแล้วก็นี่ครับมันจะมี2เมนูนะครับกับเขาเรียกภาคอีสานเขาเรียก ลาบเป็ดแปลงเลือด ชมพู่เป็ดนะครับเป็นลาบแปลงนะครับตอนนี้ก็จะแยกพิสูจน์ หลังจากปรุงนี้เสร็จแล้วก็ค่อยเอาตัวนี้มาทำนะครับก็นี่ก็ จะปรุงให้ดูเลยนะครับ ว่าวิธีการปรุงของนี่ครับนี่ก็มีก็ใส่หนังเป็ดนะครับใส่หนังเป็ดคนเข้ากันก่อนนะครับโอ้ย นี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะพี่ออสโอ้ยหอมมากครับนี่ครับ ดูนะครับโอ้ยน่ากินมาก
ฟิวเลยนะหอมฟิวเลย
ทำไมเสียงอะไรร้องวะ
พูดอยู่ครับ
ท้องร้องเหรอดูนะครับ
ของร้อง
นี่ครับพริกครับ ใส่ก่อนเลยเผ็ดเผ็ดเผ็ดนะครับเผ็ดเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับภาษาเขมรก็เรียกว่า
ไตร
ล่ามอยู่ข้างนะครับ ใส่น้ำปลาไปเลยครับโอ้ย เดี๋ยวค่อยใส่อีกทีถ้าไม่พอก็ได้กันนะครับจริงๆแล้วสองสูตรนี้มันเข้ากันมากนะ ระหว่างพริกป่นกับน้ำปลาในคนให้มันดับคาวนะครับ ไอ้สองวัตถุดิบนี้มันจะคนแล้วทำให้เนื้อเป็ดเราจะมีรสชาติดีขึ้นนะ มีรสชาติแซ่บแซ่บนัวหลายครับเนี่ยลองดูครับ นัวนะครับ
หอมนะ
โอ
ไอ้ก้นเนี่ยหอม้นะ
นะครับนี่ครับโอ้ คนครับทีนี้ก็คนพอคนเข้ามานะครับแล้วก็ทิ้งไว้เพราะเมื่อกี้เนื้อเป็ดกับหนังเป็ดเรารวนมาแล้วเราทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วก็ มาคนแล้วครับตอนนี้ผ่านขั้นตอนต่อไปครับที่ขาดไม่ได้ครับข้าวคั่วนะครับ
กอลิง
อะไรนะ
ภาษาเขมรเขาเรียกอะไรข้าวคั่ว
กอลิง
อะไรนะ
กอลีน ข้าวคั่วนะครับ
โอ้โหหอมครับหอมก็หอมนะ
ข้าวคั่วหอมมากใส่ สูตรพระเยพลใส่ข้าวคั่วเยอะ ที่ขาดไม่ได้ครับอูอามิครับผงชูรสนะครับ ยี่ห้ออายิโนโมโตะใส่หลายแสบหลายใส่อ่ะพี่วัด นี่เลยนะครับ
ใส่ลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
หลายแสบหลายนะครับเราไม่กลัวหัวล้านนะครับเพราะว่าเราลูกอีสานคนผมดกใส่ 4-5 ทัพพีก็ว่านไปแต่ผมใส่แค่2 ทัพพีก่อนนะเพราะว่าเราวันนี้เราเป็ดเราตัวใหญ่มาก มะนาวก่อนนะครับมะนาวนี่ ถ้าเป็นเนื้อวัวเนื้ออะไรก็คงจะเป็นดีคงไม่ใส่มะนาวกันนะครับแต่ว่าลาบเป็ดพวกลาบเป็ดน้ำตกหมูอะไรพวกนี้ก็จะใส่มะนาวกันนะครับ
แล้วดีรับเป็ดไปไหนแล้ว
ไม่พอแล้วครับมะนาวนี่ต้องไปเอามาอีกแล้วล่ะป้าวัด ครับใส่เยอะๆเลยครับ ให้ความเปรี้ยวของมะนาวดับกลิ่นคาวเป็ดสาบเป็ดนะครับก็ รสชาติมันจะดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ มะนาวต้องเยอะมาก
สมห้วยๆนะไอ้
เดี๋ยวกินสมเดี๋ยวกินสมปะ
กินสม
นะครับแล้วก็จะคนนะครับคนให้มันเข้ากันก่อนนะครับนี่คือสูตรของโนเองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือนี่ครับ ใบมะกรูด ต้นหอมแล้วก็ผักชีนะครับเอ้ยผักชีเนาะ โรยเข้าไป โรยเข้าไปครับ ใส่หมดเลยนะครับโอ้ย อันนี้ยังไม่ได้ชิมนะถ้าชิมแล้วก็ค่อยว่ากันนี่ครับ ลาบเป็ด เหนียวเหนียว ใส่น้ำมันเป็ดนะครับแล้วก็ มันจะได้รสชาตินะครับกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับข้าวสวยก็ทานได้ครับ
เอาครับ
ครับอันนี้ก็เรียบร้อยครับลาบเป็ดนะครับเสร็จแล้วครับตอนนี้จะทำอีกอย่างหนึ่งคือเป็นการแปลงอาหารนะครับนี่วิธีทำของเลือดแปลงของ บ่าวออสเขมราชนะครับก็จะมีวิธีทำให้มันแปลกแนวขึ้นไปอีก โดยการที่เลือดตรงนี้เราเลือดเรานี้เราทำสุกแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับอันนี้เลือดตรงนี้ก็สุกแล้วนะครับทำเลือดแปลงนะครับสำหรับ2วิธีทางในการกินนะครับก็ จะอร่อยมากนะครับถ้าเกิดว่าเติมเลือดตรงนี้เข้าไปหน่อยนึงนะครับ นี่เลือดเป็ดที่ลวกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นสีนี้เราจะใช้ ใบตะไคร้ใช่ไหมพี่วัด คั้นให้มันเป็น ให้มัน โอเค
แต่บ้านผมเรียกโซกเล็กไปเนาะ
โอ้ยน่ากินมากโอ้ย
ว่า คล้ายโซกเล็กไหม วันนั้นเรา
ครับผม
คล้ายโซกเล็ก
นี่คือ อ่ำเป็ด อ่ำน้ำตกเป็ดนะครับ จริงแล้วมันจะทีนี้พอโดนเลือดตรงนี้แต่เลือดนี้เลือดลวกแล้วนะลวกสดนะครับ ครับ
เอาแม่ค้าเดี๋ยวยังกินเนาะมาเลยครับผม
ยำจ้า
โอ้ครับผมยำเจ๊ต่ายนะครับ
ยำเจ๊ต่ายจ้ะ
หาย โอ้ยเดี๋ยวจะเอามาให้
โอ้อันนี้ยำร่วมเหรอครับ
โอเค
ยำรวมจ้า
น้องรัก ทีเด็ดทีเด็ด
จะยำให้แซ่บๆเลย
ไอ้ถ้ามึงเอาอย่างนั้นมาให้มึงเอาตัวนี้กูนะ เนี่ย ถ้ามึงเปลี่ยนแล้วถ้าไม่ถูกใจกูจะเอาของอย่าง
ยังจานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
50 บาทจ้า
50 บาทไอ้ถือครับ ย่ำครับไอ้เข้ามาไอ้
ยำครับ
แม่ค้าคนสวยครับน้องใต้ครับน้องสาวผมเองครับก็ฝากไว้เด้อยี่ร้านในวัชรพลซอยซีครับมียำมีต้มแซ่บกระดูกหมูน้อย นักกินอายุขึ้นหลายครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณสถานที่นะครับ เจ๊ต่ายน้องต่ายของเรานะครับเจ๊ต่ายไข่สดนะครับไข่เป็ดไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านะครับโทรด้วยครับเบอร์โทรนะครับ065 056 5149นะครับแล้วก็มียำของน้องต่ายนะครับยำนี้ราคา50 บาทเท่านั้นครับตลาดชั่วโมงนี้ดูโอ้ยให้จานอย่างนี้เลยใช่ไหมน้องต่าย ให้จานอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหนี่คือ น้ำลายผมมันแตกครับตอนนี้ก็เห็นเป็นยำ อร่อยมากครับแล้วก็ส่วนตัวโนเองส่วนตัวเพจของผมเองนะครับก็มีนะครับ ก้อยเป็ดหรือว่าลาบเป็ดของสูตรร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มีอ่ำเป็ดนะครับโดย เชฟบอสเป็นคนจัดการแล้วก็มีต้มเป็ดนะครับ ขอบคุณทีมงานโลโซด้วยนะครับ วันนี้ก็มอบปลาร้ามาให้นะครับจะมีส้มตำมาให้กินกันนะครับ แล้วก็ ยำนี่ครับ มีเยอะแยะครับ
จะเป็น ยำรวมยำรวม
โอ้ยำรวมมิตรใช่ไหมครับโอ้นี่น่ากินมากนะ เดี๋ยวโนคนโก้ขอชิมเป็นคนแรกครับ โอ้นี่มันคือให้อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็
เวลามาซื้อให้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ลาบเป็ดลาบไปเรื่อยลาบไปเรื่อย ลูกโดด
ร้อน ยำนี่อร่อยมาก ลองชิมดูครับ
ก็จะมีหมูยอลูกชิ้นไส้กรอกลมควันแล้วก็เป็นเห็ดรวม มีผักหลายอย่าง
นอกจากยำแล้วทำอะไรอีก
ก็มีต้มแซ่บเครื่องในหมูแล้วก็ ลาบหมู
อันนี้ยำอร่อยมากครับผ่าน โนให้ผ่านยอดให้ผ่านนะ แล้วทีนี้จะไปถึง ต่อไปครับ
นี่รังสรรค์กัน
รังสรรค์ครับนี้โนคนโก้ก็รังสรรค์เป็นเบื้องต้นนะครับนี่คือลาบเป็ด ต้องมีข้าวเหนียวนะ ขออนุญาตนะครับใช้ข้าวเหนียวกุ้ยดีกว่านะเพราะบ้านผมเรียกกุ้ยนะครับคือกินยังไงก็ให้อร่อยนะครับ ท่านใดที่ทานข้าวไม่ได้นะครับก็คิดถึงโนคนโก้ก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับการกินนะครับของโนคนโก้เองก็จะกินอย่างนี้นะครับก็อย่าไปถือสากันนะเพราะอีสานผมตั้งต้นเนี่ยเรา กินอย่างนี้ ข้าวเยอะๆกลับไม่น้อยครับเพราะว่าสมัยก่อนก็อย่างนี้นะ ลาบเป็ดจะกินได้ต่อเมื่อ งาน เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จหน้าหนาวอากาศดีขออนุญาตนะครับ
โอ้ยคำใหญ่เลยไอ้ ต้องปืนคำใหญ่มา <laughs> แต่บ่
แต่ว่า เอาบาท
<laughs>
กินก่อนได้ค่อยเบา
ลองอ่ำดูดิอ่ำเป็นไงบ้าง
จูจะไหนหัวหน้าจูจะไหนเนี่ย รับเป็ด
ไม่รู้คุย
เต็มปากลูก
อันนี้อ่ำ
ทำไปครับ ครับฝากไว้ครับกับเพจโลลา Channel นะครับแล้วก็โลลาบันเทิงนะครับกับอาหารอีสานแบบนี้นะครับกลางกรุงนะครับที่วัชรพลซอย 4ครับร้านเจ๊ไข่เอ้ยเจ๊ตายไข่ไข่สดหรือว่าเสไข่เสไข่นะครับส้มตำนะครับจากอีบึงดาวังก็มาทำกินนะครับขอบคุณมากเด้อวันนี้เจอกันครับ
สรุปวันพุธที่กี่โมง
ขอบคุณมากครับขอบคุณสถานที่ขอบคุณพี่โจขอบคุณน้องตายขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพี่เจ๊